แล้วเราก็มาเจอกับทีมกระบี่นะครับ ที่มาที่ตรังนะครับ วันนี้เราก็มากัน
คนนึงถ่ายกันอีกคนนึง
<laughs> วันนี้เราก็มาสายนะครับ โดนตำรวจวนเล่นครับ
ปกติไม่สาย
อ๋อมาปกติครับไม่สายครับ จัดเต็มเสมอ
มาปกติจริงๆ
เอ้าเจอคนนี้อีกแล้วครับ